ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Develian การได้พบเจอกับสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่มหึมา ถือเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นสำหรับใครหลายๆคน แต่มันก็ไม่ได้เจอกันง่ายๆนี่สิครับ เพราะสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่มหึมา ส่วนใหญ่ก็ล้วนแล้วอาศัยใต้มหาสมุทรและการสำรวจบางครั้งมันก็ไม่ง่าย และถึงทำการสำรวจก็ไม่แน่ว่าจะเจอกับสัตว์เหล่านี้ และสำหรับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับสัตว์ทะเลที่มีขนาดตัวใหญ่มหึมา มาให้ชมกันครับ ส่วนจะมีอะไรกันบ้าง ก่อนจะไปรับชม ก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ ปูแมงมุมญี่ปุ่น Japanese Spider Crab ปูแมงมุมญี่ปุ่นเป็นสายพันธุ์ปูทะเลที่สามารถพบได้ทั่วไปในน่านน้ำของประเทศญี่ปุ่น มันถูกจับเพื่อนำมาเป็นอาหารเนื่องจากเนื้อของมันรสชาติดี และถือเป็นอาหารอันโอชะของชาวญี่ปุ่น ด้วยช่วงขาที่ยาวกว่า สามจุดเจ็ด เมตร ปูแมงมุมญี่ปุ่นจึงไม่เพียงแต่เป็นปูที่ใหญ่ที่สุดเท่านั้น แต่ยังเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาสัตว์ขาปล้องด้วยกัน มันมีลำตัวกว้างอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร และยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ปูแมงมุมญี่ปุ่นขนาดใหญ่อาจมีน้ำหนักถึง ยี่สิบ กิโลกรัม และเมื่อมันมีอายุมากขึ้นขาของมันยังคงเติบโตต่อไป ในขณะที่กระดองของมันมีขนาดเท่าเดิม นั่นจึงมีผู้พบเห็นปูแมงมุมญี่ปุ่นบางตัวมีขนาดขาถึง ห้าจุดห้า เมตร ลำตัวของมันมีสีส้มและสีขาวแต้มเป็นจุดหรือลายตามลำตัว พวกมันมีรูปร่างที่ดูดุดัน น่ากลัว แต่มีนิสัยที่อ่อนโยนและไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ อันดับที่ เก้า ปลาแสงอาทิตย์ Ocean Sunfish ปลาแสงอาทิตย์หรือเรียกอีกอย่างว่าปลาโมลาโมลา จัดว่าเป็นปลาที่แปลกประหลาดเนื่องจากมันมีรูปทรงเป็นทรงกลม ส่วนหัวมีขนาดใหญ่ในขณะที่ครีบหดสั้นเข้ามาติดตอนท้ายของลำตัวที่สั้นมากคล้ายกับเป็นปลาที่มีแต่ส่วนหัวอย่างเดียว แม้ว่าพวกมันมีรูปร่างประหลาด แต่ก็ยังเป็นปลาที่ว่ายน้ำได้ โดยอาศัยครีบหลังที่ตั้งขึ้นไปข้างบนกับครีบก้นที่ยื่นลงมาข้างล่าง และมีความเร็วมากพอที่จะจับแมงกะพรุนเป็นอาหารหลัก แต่ควบคุมทิศทางการว่ายน้ำได้ไม่ดีนัก เป็นเหตุทำให้พวกมันว่ายไปชนเรือลำใหญ่อยู่บ่อยครั้ง พวกมันมีขนาดโตเต็มที่ได้ถึง สามจุดสอง เมตร และมีน้ำหนักได้มากถึง สองพันสามร้อย กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเป็นปลากระดูกแข็งที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลก ตามปกติจะอยู่โดดเดี่ยว แต่ก็มีบางครั้งที่พวกมันจะรวมตัวกันเพื่อทำความสะอาด อันดับที่ แปด ปลาพญานาค ปลาพญานาคหรือปลาริบบิ้นมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับพญานาคตามความเชื่อของไทย หรือคล้ายกับมังกรทะเลในความเชื่อของชาวตะวันตก มีความยาวได้สูงสุดถึง เก้า เมตร และหนัก สามร้อย กิโลกรัม มีส่วนหัวที่ใหญ่ ลำตัวแบนสีน้ำเงินไม่มีเกล็ด แต่มีจุดสีฟ้า และดำประปราย ครีบหลังเป็นสีชมพูแดง บนหัวมีอวัยวะคล้ายหงอนเป็นจุดเด่น พวกมันอาศัยอยู่ตรงบริเวณดำมืดใต้ทะเลลึก ต่ำจากผิวน้ำลงไปราว หนึ่งพัน เมตร และมันไม่ค่อยขึ้นมาบนผิวน้ำจึงไม่ค่อยมีโอกาสพบเห็นตัวของมันเป็นๆ ส่วนใหญ่จะพบแต่ซากของพวกมันที่ถูกคลื่นซัดมาขึ้นฝั่ง อันดับที่ เจ็ด หมึกยักษ์แปซิฟิก Giant Pacific Octopus หมึกยักษ์แปซิฟิกมีขนาดใหญ่เกือบที่สุดในบรรดาสัตว์จำพวกหมึกทุกสายพันธุ์ พวกมันบางตัวมีรัศมีแผ่กระจายออกไปได้มากกว่า สิบ เมตร โดยทั่วไปแล้วหมึกยักษ์แปซิฟิกจะมีสีน้ำตาลแดง แต่พวกมันสามารถเปลี่ยนสีได้เมื่อถูกคุกคามหรือต้องการพรางตัว หมึกยักษ์แปซิฟิกถูกจัดอันดับให้เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่ฉลาดที่สุด พวกมันมักถูกเลี้ยงไว้แสดงที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนื่องจากมีขนาดและสรีรวิทยาที่น่าสนใจ รวมทั้งมีความสามารถหลากหลายอย่างอันน่าทึ่ง ทั้งเรื่องความสามารถในการจดจำและการแก้ปัญหาบางอย่างที่ซับซ้อนนั่นเอง อันดับที่ หก ปลาหมึกยักษ์ Giant Squid หมึกยักษ์เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึก มีขนาดมหึมา โดยเฉลี่ยแล้วตัวผู้มีความยาวประมาณ สิบ เมตร ส่วนตัวเมียมีความยาวประมาณ สิบสอง เมตร แต่เคยพบตัวเมียบางตัวยาวถึง สิบแปด เมตร หนวดของมันสามารถจับเหยื่อได้ในระยะทางไกลกว่า สิบ เมตร พวกมันเป็นสัตว์ที่มีลูกตาใหญ่ที่สุดในโลก มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเกือบ สามสิบ เซนติเมตรหมึกยักษ์เป็นสัตว์ลึกลับที่พบเห็นได้ยากมาก เพราะส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ใต้ทะเลลึก ไม่ค่อยขึ้นมาบนผิวน้ำ ทำให้เรารู้เรื่องเกี่ยวกับหมึกชนิดนี้น้อยมาก ดังนั้นพฤติกรรมการใช้ชีวิตของมันก็ยังคงเป็นปริศนาจนถึงปัจจุบันนี้ อันดับที่ ห้า ฉลามบาสกิ้น Basking Shark ฉลามบาสกิ้นเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลกรองมาจากฉลามวาฬ พวกมันมีความยาวพอๆกับรถบัสโดยสารสองชั้น บางตัวยาวกว่า สิบสอง เมตร มีน้ำหนักมากถึง เจ็ด ตัน หรือเท่ากับช้างสองเชือกเลยทีเดียว มีลักษณะเด่นก็คือมีปลายจมูกเป็นรูปกรวย และมีปากขนาดใหญ่มาก พวกมันอาศัยอยู่ในบริเวณน้ำอุ่น ชอบกินอาหารตรงบริเวณผิวน้ำที่มีแสงแดดสาดส่อง จึงเป็นเหมือนกับว่ากำลังอาบแดดอันเป็นที่มาของชื่อของพวกมัน ฉลามอาบแดดนั่นเอง หากพบเห็นฉลามบาสกิ้นพร้อมกับจมูกขนาดมหึมากำลังอ้าปากกว้างจนเห็นแผงซี่เหงือกอยู่ใกล้กับผิวน้ำก็ไม่ต้องตกใจมาก เพราะพวกมันไม่ดุร้าย มันกินพวกแพลงก์ตอนเป็นอาหาร อันดับที่ สี่ ฉลามวาฬ เจ้ายักษ์ใหญ่สง่างาม ลำตัวยาวถึง สิบแปด เมตร พันนี้เป็นปลาฉลามที่เคลื่อนที่ช้ากินแพลงก์ตอนเป็นอาหาร ฉลามวาฬเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เป็นหนึ่งในสัตว์ทะเลที่นักดำน้ำต้องการจะพบเห็น และถ่ายรูปกับมันมากที่สุด เพราะมันเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ที่สวยงาม และมีนิสัยอ่อนโยนไม่ทำร้ายมนุษย์ ฉลามวาฬเป็นหนึ่งในชนิดของฉลามที่ใกล้สูญพันธุ์แล้ว เนื่องจากพวกมันถูกจับมาเป็นอาหารยอดนิยม ราคาแพงของชาวจีนและชาวไทยเรานั่นก็คือเมนูหูฉลามนั่นเอง อันดับที่ สาม วาฬสเปิร์มด้วยขนาดลำตัวที่อาจจะยาวได้ถึง ยี่สิบ เมตร ทำให้วาฬสเปิร์มเป็นวาฬชนิดที่มีฟันใหญ่ที่สุด รวมถึงเป็นสัตว์ที่มีฟันใหญ่ที่สุดด้วย ลักษณะเด่นของมันก็คือมีหัวที่ใหญ่และยาวเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของลำตัว พวกมันมีสมองที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย โดยมีน้ำหนักประมาณ สิบ กิโลกรัม สามารถส่งเสียงร้องได้ดังมากๆ พอกับเสียงปืนไรเฟิลเลยทีเดียว และชอบกินปลาหมึกยักษ์เป็นพิเศษ วาฬหัวทุยหรือวาฬสเปิร์มถูกมนุษย์ฆ่าตายไปราว หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตัว ในช่วง สาม ศตวรรษที่ผ่านมา นอกจากเนื้อที่ใช้รับประทานกับเขี้ยวและฟันที่ใช้ในทำเครื่องประดับแล้ว พวกมันยังมีส่วนสำคัญที่เรียกว่าไข่ปลาวาฬ ซึ่งใช้ในการผลิตโลชั่น และเวชภัณฑ์ชนิดต่างๆ อันเป็นที่มาของชื่อของพวกมันนั่นเอง อันดับที่สอง แมงกะพรุนแผงคอสิงโต Lion's Mane Jellyfish นี่คือสายพันธุ์แมงกะพรุนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ส่วนหัวคล้ายกับร่มขนาดใหญ่มีความกว้างได้ถึง สาม เมตร กับหนวดรุงรังนับร้อยเส้นของพวกมันที่มันใช้ในการจับเหยื่อเป็นอาหารอาจจะยาวได้ถึง สามสิบเจ็ด เมตรเลยทีเดียว แม้ว่ามันจะมีขนาดมหึมาและดูน่าเกรงขาม แต่มันไม่เป็นอันตรายต่อคนมากนัก เพราะพิษของพวกมันไม่ร้ายแรง แค่แสบคันหรือบวมแดงเท่านั้นอาจจะไม่ถึงตาย พอหมดอายุขัยเจ้าแมงกะพรุนยักษ์นี้จะกลายเป็นโอเอซิสลอยน้ำสำหรับพวกกุ้งปลาบางชนิดใช้เป็นแหล่งอาหารและที่หลบภัยจากนักล่าต่างๆ และอันดับที่หนึ่งได้แก่วาฬสีน้ำเงิน วาฬสีน้ำเงินเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมา ใหญ่กว่าไดโนเสาร์ ตัวที่ใหญ่ที่สุดพวกมันมีน้ำหนักถึง สองร้อย ตัน บางตัวยาวกว่า ห้าสิบ เมตร หัวใจของพวกมันมีขนาดเท่ารถยนต์ เสียงหัวใจเต้นสามารถได้ยินไกลกว่า สาม กิโลเมตรเลยทีเดียว ขณะที่มันสามารถส่งเสียงร้องได้ไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ตอนแรกเกิดพวกมันก็มีขนาดใหญ่กว่าสัตว์ขนาดใหญ่ที่โตเต็มที่แล้ว และพวกมันก็เกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้ว ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ เพราะถูกล่าโดยมนุษย์ไปราว ห้าแสน ตัว แต่โชคดีที่พวกมันค่อยๆฟื้นตัวขึ้น หลังจากมีการห้ามล่าวาฬทั่วโลก ปัจจุบันมีเหลืออยู่ราว หนึ่งพันห้าร้อย ตัว ซึ่งถือว่ายังอยู่ในสถานะที่น่าเป็นห่วงอยู่ ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ